สำหรับนางร้ายตัวท็อปของวงการบันเทิง เนย-โชติกา วงศ์วิลาส หลังจากดันแบรนด์คอสเมติกครองใจสาวไทยทั่วประเทศมาแล้ว ล่าสุดขอส่งต่อความปังบนเส้นทางสายสุขภาพ ควักเงินกระเป๋าตัวเอง เดินหน้าทำธุรกิจสายเฮลท์ตี้ จัดงานแกรนด์โอเพนนิ่งเปิดตัวธุรกิจใหม่ MAY i
นี่ จริงๆเนยลืมเล่าเลยเมื่อกี้ตื่นเต้นมากด้วยความที่แฟนคลับเยอะมากๆนะคะจริงๆเราทำมา
ตัวช่วยสำหรับคนรักสุขภาพ ผงผัก สาม สูตร สาม ความเป๊ะ Everyday Veggie Multi Greens สูตรผัก ห้า สี เพิ่มภูมิคุ้มกัน เติมเต็มสุขภาพดี Nightly VEGTOX Multi Fiber สูตรผักและผลไม้ช่วยดีท็อกซ์ Daily Beauty X Multi Berries สูตรเบอร์รี่รวม ช่วยบำรุงงานผิวที่ใช้เวลานานถึง สอง ปี ในการปรับสูตรและทดลองด้วยตัวเอง จนออกมาลงตัวสุขภาพดีชวนฟิน
ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ เพราะเนยเป็นคนที่ชอบทานผักผลไม้อยู่แล้ว แต่ว่าหลังๆเนี่ยไลฟ์สไตล์เราอะมันเปลี่ยนไปเรามีลูกเราไปส่งลูกโรงเรียนเราทำงานเยอะเราไม่มีเวลาได้ทานผักเหมือนเดิมอะค่ะ ก็เลยมานั่งคิดดูว่าเฮ้ยในแต่ละวันอะเราทานผักไม่ถึง สี่ร้อย กรัมต่อวันอย่างน้อยอะค่ะ ก็เลยก็เลยแบบพัฒนาแล้วก็เกิดจาก ความมีปัญหาของเราตรงเนี้ยค่ะ แล้วเราก็อยากจะดูแลสุขภาพมากขึ้นด้วย ด้วยความที่ก็โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองทุกแบบทุกสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ทำมาคือ สอง ปีเลยอะค่ะ กว่าจะได้ครบทุกสูตร ตอนแรกเนี่ยได้เป็นผักเขียว ห้า ชนิดก่อนที่มันเป็น สิบ สีอะค่ะ เป็นตัวแบบว่าธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาปุ๊บเนี่ยตัวเราด้วยความที่พอเหมือนกับ เราก็ต้องดูแลผิวพรรณรูปร่างนะคะ activity เยอะดูลูกกิจกรรมเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เกิดเป็นตัวที่มันเป็นเบอร์รี่ สิบสอง ชนิด แล้วก็บวกกับตัว astaxanthin คิว เท็น ต่างๆ ก็คือดูแลผิวแบบจัดเต็มอะค่ะ แบบครบสูตรด้วยผักผลไม้ สาม สูตร อีกสูตรหนึ่งก็เป็นตัวที่แบบรวมผลไม้นะคะ ที่เกี่ยวกับการดีท็อกซ์ลำไส้เกี่ยวกับการขับถ่ายโดยเฉพาะเลย ใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายอะค่ะถ่ายไม่ดีคือตัวเนี้ยเรารวมผลไม้ที่ดีกับการขับถ่ายนะคะ แล้วก็มีพวกพรีไบโอติกโปรไบโอติกด้วย ซึ่งทั้ง สาม ตัวของเราอะค่ะ ต้องบอกว่าเราชูเรื่องผักผลไม้เป็นหลักเลยค่ะ ก็ สอง ปีค่ะ มันเริ่มมาทีละตัวทีละตัวเลยทีละเรารู้สึกว่าเราควรจะทำแบบจัดเต็มเลยก็คือกินครบสูตรดีทุกส่วนไปเลยอะค่ะ ตั้งแต่แบบตอนเช้า แล้วก็ระหว่างวันจนถึงก่อนนอนก็คือดูแลกันแบบจัดเต็มเลยใช่ค่ะ ตอนนี้มีทั้งแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้รับตัวแทนจำหน่าย ก็มี มีโปรเจกต์ต่อไปก็คือรับตัวแทนจำหน่ายด้วยค่ะ ดีค่ะดีคือเนยว่าคนอะรักสุขภาพมากขึ้น แล้วมาเทรนที่เกี่ยวกับการดูแล เอ่อสุขภาพแล้วก็รูปร่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนยรู้สึกว่าตัวผักผลไม้มันตอบโจทย์ด้วยความที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเราด้วยแหละเราเราเรารู้สึกว่าเราไม่อยาก อ่าไปหาอะไรที่มันแบบ ที่ไม่ใช่เรื่องผักผลไม้ เราก็เลยเน้นเรื่องตัวนี้เป็นพิเศษ ค่ะดีก็คือหนึ่งกระปุกมันทานได้ถึง สามสิบ วัน ก็คือ หนึ่ง เดือนเลย เรียกว่าแบบคุ้มมากๆ เราก็เลยจัดมาเป็นกระปุกใหญ่เลย สนใจนะคะ เข้าไปที่เพจหรือว่า ไอ จี may i dot official นะคะ หรือว่า ไลน์ แอดค่ะอ่า may i official ค่ะ